Auto Verse Pro ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาอีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถไฟรุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองของปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ สองพันยี่สิบหก แบรนด์พจิโลคอลรถไฟท้องถิ่นที่ถูกพัฒนาใหม่เพื่อรองรับผู้โดยสารทั้งชาวบ้าน นักเรียนนักศึกษาและนักท่องเที่ยวที่เดินทางระหว่างกรุงเทพมหานคร และจังหวัดใกล้เคียงขบวนนี้ไม่ได้เป็นแค่รถไฟธรรมดา แต่ได้รับการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์ ภายในสมรรถนะและความสะดวกสบายให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อให้การเดินทางท้องถิ่นเป็นประสบการณ์ที่สะดวก สบายและน่าใช้มากที่สุดวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักรายละเอียดทั้งหมด ทั้งภายนอกภายในระบบการทำงานและราคาตั๋วกันแบบเต็มๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของแบรนด์พจิโลคอลปี สองพันยี่สิบหก ขบวนนี้มาในโทนสีสดใสสะดุดตาใช้สีฟ้า aqua blue ผสมกับเส้นคลิปสีขาวและแดงทำให้รถไฟดูทันสมัยและสะท้อนความเป็นขบวนท้องถิ่นที่เข้าถึงง่าย ตัวรถไฟถูกออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อให้วิ่งได้ลื่นไหล ลดแรงต้านลมและช่วยประหยัดพลังงานตัวถังภายนอกทำจากเหล็กกล้าเบาแบบ High Strength Steel ที่ทั้งแข็งแรงและมีน้ำหนักเบา ทำให้ขบวนสามารถวิ่งได้รวดเร็วและมั่นคง ด้านหน้ารถไฟใช้ดีไซน์แบบ Modern Cab Front พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Dual Beam ให้แสงสว่างเพียงพอสำหรับการวิ่งทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟหน้ามีความประหยัดพลังงานและเพิ่มทัศนวิสัยให้วิศวกรผู้ขับขี่ ส่วนด้านข้างของตัวขบวนเป็นหน้าต่างขนาดใหญ่แบบ Panoramic Window ทำให้ผู้โดยสารสามารถชมวิวสองข้างทางได้เต็มตา เหมาะมากสำหรับเส้นทางท้องถิ่นที่มีธรรมชาติสวยงาม ต้นไม้ทุ่งนาและชุมชนสองข้างทาง โครงสร้างล้อใช้เทคโนโลยี Rail Silent Wheel ที่ช่วยลดเสียงเสียดสีกับรางทำให้ขบวนวิ่งเงียบและลดแรงสั่นสะเทือนลงมากกว่าเดิม ทำให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่ราบรื่นมากขึ้น ไฟท้ายออกแบบใหม่เป็นแบบ แอล อี ดี Signature Bar ยาวตลอดด้านหลังทำให้มองเห็นรถไฟได้ชัดเจนและปลอดภัยมากขึ้นในเวลากลางคืน เมื่อก้าวเข้ามาภายในแบรนด์พจิโลคอลปี สองพันยี่สิบหก ความรู้สึกแรกคือความโปร่งโล่งและสะอาด ห้องโดยสารออกแบบให้ใช้โทนสีฟ้าอ่อนและสีครีม ให้ความรู้สึกสบายตาและผ่อนคลาย วัสดุที่ใช้เป็นแบบ soft touch ทั้งพนักวางแขนเบาะและพื้นโค้งมนทำให้สัมผัสนุ่มและรู้สึกพรีเมียมกว่ารถไฟท้องถิ่นรุ่นเก่า เบาะที่นั่งของขบวนนี้ปรับปรุงใหม่ทั้งหมด ชั้น Standard Seat ใช้เบาะผ้าที่นั่งสบายระบายอากาศดีรองรับหลังได้ดี และมีพื้นที่วางขากว้างขึ้น เหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้นหรือระยะกลาง มีช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ทุกที่นั่งให้ผู้โดยสารสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้สะดวก สำหรับชั้น Premium Seat จะได้เบาะหนังสังเคราะห์แบบนุ่ม ปรับเอนได้หลายระดับมีโต๊ะพับส่วนตัวพร้อมไฟอ่านหนังสือแบบ warm ไว้เหมาะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น และต้องการทำงานระหว่างเดินทาง ส่วน First Class ของขบวนท้องถิ่นนี้ถือว่าหรูหรากว่าที่คิด เพราะเป็นเบาะหนังแท้แบบ Full Recliner ปรับเอนได้ หนึ่งร้อยหกสิบ องศามาพร้อมระบบนวดไฟฟ้าและพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้นสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความสงบและสะดวกสบาย พื้นที่ภายในขบวนยังมีโซนมินิคาเฟ่ที่ตกแต่งด้วยไม้และกระจกให้บริการเครื่องดื่มร้อนเย็นและขนมพื้นเมือง เช่นขนมปังขนมไทยง่ายง่ายพร้อมมุมสำหรับนั่งพักผ่อนทำให้การเดินทางท้องถิ่นไม่น่าเบื่อ และยังเพิ่มความสนุกสนานให้กับผู้โดยสารทุกวัย ห้องน้ำของขบวนนี้ถูกปรับปรุงให้กว้างขึ้น ใช้วัสดุกันน้ำและทำความสะอาดง่าย พร้อมระบบ auto clean ที่ทำความสะอาดพื้นผิวทุกครั้งหลังใช้งาน และไฟเปิดปิดอัตโนมัติทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสะอาดและสะดวกสบายมากขึ้น สมรรถนะของแบรนด์พจิโลคัลปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าพัฒนาขึ้นมากใช้ระบบ hybrid electric rail ที่ให้แรงดึงต่อเนื่องและประหยัดพลังงาน ทำให้ขบวนสามารถวิ่งได้ราบรื่นและนิ่งแม้บนทางโค้งหรือเส้นทางที่รางไม่สมบูรณ์ ความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับรถไฟท้องถิ่น แต่สิ่งที่โดดเด่นคือความนิ่งและการควบคุมที่แม่นยำ ทำให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกสะเทือนหรือกระแทกมาก ระบบการสะเทือนเป็นแบบ Smart Suspension ปรับความนุ่มแข็งของช่วงล่างตามสภาพรางอัตโนมัติ ทำให้การเดินทางราบรื่นขึ้นมาก และลดแรงสะเทือนที่ส่งต่อไปยังผู้โดยสาร ระบบเบรกเป็นแบบ Magnetic Air Brake ที่ทำให้การชะลอหรือหยุดรถไฟนุ่มนวลและปลอดภัย ส่วนระบบความปลอดภัยมีทั้ง เอ ไอ Rail Vision ตรวจจับสิ่งกีดขวางระบบเบรกฉุกเฉิน และระบบสื่อสารเรียลไทม์กับศูนย์ควบคุม ทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ทุกการเดินทาง เรื่องราคาตั๋วแบรนด์พจิโลคัลปี สองพันยี่สิบหก ถือว่าคุ้มค่าและเข้าถึงง่ายสำหรับผู้โดยสารท้องถิ่นชั้น Standard ราคาประมาณ สามสิบถึงหกสิบ บาท ขึ้นอยู่กับระยะทางชั้นพรีเมียมอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วน First Class สำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับการเดินทางสะดวกสบาย ปลอดภัยและทันสมัย โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก แบรนด์พจิโลคัลเป็นรถไฟที่ปรับปรุงใหม่เพื่อคนท้องถิ่นและนักเดินทางสายสั้นๆ อย่างแท้จริงดีไซน์ภายนอกสวยทันสมัยภายในนั่งสบายมีพื้นที่ส่วนตัวและโซนพักผ่อน สมรรถนะดีวิ่งนิ่ง และเงียบระบบความปลอดภัยครบครัน และราคาตั๋วเข้าถึงได้ง่ายทำให้ขบวนนี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกคนที่ต้องการเดินทางท้องถิ่นแบบสะดวกและสบาย ถ้าคุณชอบรีวิวรถไฟแบบละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Verse Pro ไว้เพื่อติดตามรีวิวใหม่ๆแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณมากครับ